กราบสวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ กับสาวออนพารวย channel นะคะ กับแนวทางหวยลาวพัฒนา ในงวดประจำวันที่ 25 เดือน 10 2564 นะคะ สูตร 1 เม็ดเดียว ก่อนจะไปรับชมนะคะฝากช่องด้วยนะคะ ใครเข้ามาแล้วยังไม่กดไลค์กดแชร์สาวออนก็ฝากด้วยนะคะ เป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่อง จะได้นำเสนอแนวทางตัวเลขเด็ดๆ ตัวเลขสวยๆ มาแบ่งปันนะคะสำหรับงวดที่แล้วนะคะ สูตร 1 เม็ดเดียวก็เข้าเนาะพี่ๆ FC สำหรับงวดที่แล้วนะคะ สูตร 1 เม็ดเดียวที่สาวโอนได้ให้ไป เด่น 5 แล้วก็เด่น 1 วิ่งรูดที่ 5 นะคะ ก็เข้า 51 นะคะ 15 ตัวกลับนะคะ ตัวที่สาวโอนชอบเนาะสำหรับงวดที่แล้ว FC ท่านได้หยิบจับเป็นแนวทางเนาะก็ยินดีด้วยนะคะ เลขตารางก็เข้านะคะ งวดที่แล้ว 15 เนาะตรงๆนะคะสำหรับงวดที่แล้ว แล้วก็งวดก่อนหน้านี้นะคะก็เข้านะคะ ที่สาวโอนให้ไปสูตร 1 เม็ดเดียวเนาะวันที่ 20 ก็ให้รูด 5 เช่นกันนะคะ ก็เด้ง 53 แล้วก็ 56 นะคะ ในชุด 4 ตัวเลขล่างแล้วก็ชุด 6 ตัวเลขล่างนะคะ เลขตารางก็ยังมาอยู่เนาะ FC ท่านใดหยิบจับไปเป็นแนวทางนะคะ ก็ยินดีด้วยเนาะสูตรนี้ยังไม่ได้หลุดนะคะ เข้า 2 งวดติดแล้วนะคะ งวดนี้เป็นงวดที่ 3 ก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆนะคะ ก็ขอให้มาเนาะสำหรับแนวทางสูตร 1 เม็ดเดียวลาวพัฒนานะคะสำหรับเลขตารางในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเลขตารางกันก่อนสำหรับตารางกำลังวันนะคะ วันนี้ ตัวเด่นนะคะ 1 นะคะ 1 แล้วก็ 7 6 8 นะคะ แล้วก็ 9 3 นะคะสำหรับเลขตารางกำลังวันนะคะ ตัวเด่นในเลขตารางก็จะเป็น เด่น 1 นะคะ ยังชอบ 1 อยู่นะคะ เด่น 1 แล้วก็ เด่น6นะคะ FC ท่านใดชื่นชอบก็ลองตามได้นะคะ สาวออนก็จะจับตัวเด่นมานะคะ2ตัวเนาะ เด่น1แล้วก็เด่น6นะคะวิ่งรูดในวันนี้ สูตร1เม็ดเดียวลาวพัฒนาวันจันทร์เนาะสาวออนยังชอบหลัก1อยู่นะคะ มี FC ท่านใดชื่นชอบตรงกันบ้างไหมเนาะสำหรับหลัก1นะคะสาวออนว่า1น่าจะยังอยู่นะคะเพราะว่า1น่าจะยังอยู่ เพราะว่างวดเมื่อกี้มา17แล้วก็15นะคะงวดที่แล้วเนาะมา17แล้วก็15นะคะ คิดว่าน่าจะยังอยู่นะคะไม่7ก็1นะคะน่าจะยังอยู่เนาะเดี๋ยวเรามารูด1กันนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการ เสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เด็กที่มีอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำ ชอบก็ตามนะคะไม่ชอบผ่านเนาะสาวโอนให้เป็นเพียงแนวทางนะคะ ชื่นชอบแล้วค่อยตามกันนะคะ สำหรับสายวิ่งสายรูดในวันนี้นะคะ สำหรับตัวที่สาวอ้นชอบนะคะเดี๋ยวจะเน้นให้เนาะ เป็นความชอบส่วนตัวนะคะ สำหรับตัวที่สาวอ้นชอบก็จะเป็น16นะคะ16 16 13 19นะคะ12 10นะคะสำหรับตัวที่สาวโอนชอบเนาะ FC ท่านใดชื่นชอบก็ลองหยิบจับไปเป็นแนวทางนะคะ ขอเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะคะ18นะคะ18อย่าลืมไปกับทุกครั้งนะคะตัวที่สาวโอนชอบแล้วก็จะเน้นให้ก็จะเป็น10 12 13นะคะแล้วก็16 18 19นะคะ FC ท่านใดชอบก็ลองพิจารณาดูได้นะคะว่าชื่นชอบตรงกับสาวโอนหรือเปล่าเนาะถ้าไม่ชอบก็สามารถจับคู่อื่นไปพิจารณาได้นะคะถ้าใครไม่ชอบ วิ่งรูดที่1นะคะแนะนำให้เอา6เนาะ ให้เอา6ไปวิ่งไปรูดนะคะหรือสามารถเอาตัวเด่นนะคะไปวินวินกับตัวอื่นก็ได้นะคะไปจับคู่เนาะใส่กับตัวเลขที่พี่ๆ FC มีในใจได้นะคะ ในวันนี้สาวโอนชอบ1นะคะยังชอบ1เนาะก็ขอให้มานะคะขอให้มาในลาวพัฒนา ในงวดประจำวันที่25เดือน10 2564นะคะ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ก็ขอให้พี่ๆ FC ทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมแนวทางสูตร1เม็ดเดียวลาวพัฒนาวันนี้ก็ขอให้โชคดีร่ำรวยเฮงๆนะคะเข้ามาแล้วก็ขอให้มีโชคมีลาภเนาะในแนวทางที่สาวโอนได้ให้ไปนะคะก่อนออกไปนะคะเป็นกำลังแรงใจให้สาวโอนด้วยเนาะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อที่จะไม่ได้พลาดแนวทางใหม่ๆนะคะที่สาวโอนได้ลงให้เนาะ สำหรับ ใครรอพิจารณาก็รอโค้งสุดท้ายก็ได้นะคะสำหรับชุดโค้งสุดท้ายเดี๋ยวสาวโอนจะมาลงแบ่งปันให้อีกนะคะถ้าใคร ยัง ตัดสินใจไม่ได้เนาะก็รอชุดโค้งสุดท้ายนะคะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ กราบสวัสดีค่ะ